โยนไฟจาก mod Dynamic Light แล้วทำให้ม็อบไม่เกิดได้จริงไหมสำหรับใครที่ยังไม่ get โจทย์นะครับ เรามาปูพื้นฐานกันก่อนดีกว่า คือถ้าแสงไฟในเกม Minecraft มันไม่เยอะพอนะครับ มันจะสามารถทำให้ม็อบเกิดได้ครับ ถ้าจะให้เช็คแบบชัดๆนะครับว่าม็อบสามารถเกิดตรงไหนหรือไม่เกิดตรงไหนได้ เราสามารถใช้ mod Light Overlay เพื่อตรวจสอบได้ครับ โดยที่เราสามารถสังเกตที่พื้นว่ามันเป็นสีอะไร โดยสีเหลืองเนี่ยคือม็อบจะสามารถเกิดในตอนกลางคืนได้ สีแดงคือม็อบมันจะเกิดตอนไหนก็ได้ และสีน้ำเงินคือจะเกิดได้เมื่อต่อเมื่อมี spawner หรือถ้าไม่มี spawner ก็คือเกิดตอนกลางคืนได้ครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ลง mod Dynamic Light เราจะต้องปัก torch เพื่อบังคับทำหมันให้ม็อบเนี่ยมันไม่เกิดครับ แล้วถ้าเกิดเราลง mod Dynamic Light เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์แสงรอบๆตัวให้ แต่ถ้าถามว่าไอตัวเอฟเฟกต์แสงที่มาจาก mod อันเนี้ยครับทำให้ม็อบมันไม่เกิดได้หรือไม่ งั้นอันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันสดๆดูครับ โอเคแถวนี้พื้นที่สีเหลืองสีแดงชัดเจนครับ เดี๋ยวเรามาปาไฟแถวนี้เลยแล้วกันครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแตะหน้าจอ2ทีตอนนี้เพื่อปาไฟเลยครับวุ๊บเฮ้ยม็อบไม่เกิดตรงนี้จริง ๆ ด้วยครับ